ในวันนี้เดือนธันวาคมวันที่ 25 คริสต์มาสมาแล้ว และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าช่อง knight-30 เอาทีมงานทั้งหมดมากินเลี้ยงกันในวันคริสต์มาสมันจะเป็นไง ก็ไปดูกันไป โอเค และในวันนี้ช่อง knight-30 นั้นจะ ได้มาแล้ว นี่ผมจะชวนทีมงานมากินเลี้ยงกันนะ และในวันนี้ผมจะมาทำอาหารกัน เดี๋ยวนะ กินเลี้ยงโต๊ะแค่นี้มันจะไปพออะไร ต้องกินให้โต๊ะเยอะกว่านี้นี่ เอาโต๊ะไปไว้ด้านนอกเลย นี่นะช่อง knight-30 นะ มันเทพขนาดไหน กินไม่กินเลี้ยงและที่นี่นะ ไปกินเลี้ยงนอกบ้านกันเลย เย้ หน้าบ้านฉันนี่แหละ ทีมงานช่อง knight-30 ไม่แก่หรอขนาดไหนนะ เดี๋ยวเอาอาหารมาเลย โต๊ะ เอ๊ะคุณโทรมาเดี๋ยวกดรับก่อน เดี๋ยว กดรับก่อน อ๋อว่าไง ว่าไงลุงสมิธ อ๋อคือว่า วันนี้วันคริสต์มาสอะนะ เดี๋ยวลุงทำอาหารให้โอเคไหม อ๋อไม่เป็นไรครับผมเกรงใจมากเลยครับผม นะพอดีแบบว่า เดี๋ยวผมเกรงใจมากเลยครับผม โอ้ลุงมีวิธีทำอาหารใหม่ลุงน่าจะทำการทุบไก่ทำอาหารด้วยค้อนตีแหล่ครับลุง ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจครับ อ๋อก็ได้ก็ได้ แค่นี้เนาะ โอเค โชคดีนะที่ลุงสมิธเขาไม่ทำให้อะถ้าเกิดลุงสมิธทำให้อะนะผมนะได้นั่นได้ไปหวันแน่เลย นะใครได้กินอาหารลุงสมิธนะได้ไปตัดรถโคตรลาย นะโอเคเดี๋ยวผมน่าจะทำอาหารเลย เอาจานมา แค่นี้และช่อง knight-30ขอทำอาหารก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อ เฮ้ยฟัน เฮ้ยย่าเฮ้ยย่า มาคิดแล้วเรื่องนี้เลยจะอ้อ เป็นเข้ามา แต่เฮ้ยย่า เฮ้ยโอ้ย ใช้หมัดต่อยมันจะไม่ทำอะไรเลยได้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาดาบ เฮ้ยอ้าว เฮ้ยอึ๊บ ชึบ มาดูกันสิว่าจะเป็นไงนี่ระดับเทพ นี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบนี่สับที่สับครั้งเดียวโดนสองตัวได้ละ skill มาไหนดูซิ โอ้ได้มา16เนื้อถือว่าพอใจแล้ว ต่อไป ด้านเนื้อ ไม้แค่นี้มันจะไปพอได้ ระดับนี้เลยดีกว่า วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูไก่ได้มีไหม ปลาเสือปลานี่คือหา แค่3นี่แหละพอสุดหมดแล้วเดี๋ยวไปตกมาเพิ่มก่อน ตามสัญญาปลาเยอะขนาดนี้นะปลาการ์ตูนตั้งเยอะเนี่ยโอ้ยไปเหมาร้านค้าปลามาขนาดนี้โอ้ยยันแพนโอ้ยปลาเยอะขนาดนี้เอามาสักนี่ จบ ได้กินได้ของดีทั้งชีวิตไม่เคยกินปลาดีโม่มาก่อนเลยนะเดี๋ยวรันเอ้ยกดผิด เดี๋ยวต้องไปใช้เตาข้างล่างเลย เตาด้านล่างหน่อย น้อยเชื้อเพลิงน้อยจัดๆเดี๋ยวเอาอะไรมาดี นี่ก่อนแล้วกัน เชื้อเพลิงนี่คือน้อยมาก ใช้อะไรเขาได้ แต่มันทำมันด้านไม่ได้เหรอ เชื้อเพลิงนี้นึกเหมือนว่า จะพอม่าน ขอเชื้อเพลิงมาเพิ่มหน่อย ไปเอาไม้ เออ ผมมีนี่อยู่ นี่ พอ 100% เลยเนี่ย 100% ว่าจะพอ นี่ ได้ปลาแซลมอนมาเรียบร้อยแล้ว อร่อยอ่ะ อร่อย กลิ่นปลาแซลมอนนี่มันอร่อยมาก เดี๋ยวเอาวางไว้ ต่อไปคือสเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อเลย ต่อไปคือสเต็กแซลมอน ต่อไปคือแซลมอน ต่อไปคือดีโม ปลาดีโมนะ ช่อง knight-30 นี่รวยจริง เดี๋ยวรอเพื่อนๆ มาสิ ทีมงานช่อง knight-30 มาครบแล้วนะ โอ้โหโห เย้ มีใครบ้างเนี่ยนะ คุณขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณชื่ออะไรครับ ชื่อนูครับ คนต่อไปคือคนที่ไม่ได้โผล่ช่อง knight-30 มาหลายเดือนมากนะ คนใครครับ โอ้โห เดินสมชาย สมชายครับผม ไม่ได้โผล่มา 6 เดือนแล้วเนี่ย โอ้โห ก็คุณเทพอ่ะ โอ้โห นี่คือ snowman ครับ snowman ทองคำนะ ถ้าสนใจ ต่อไป คุณคือใครครับ โอ้โห โอ้โห มิกกี้ไง โอ้โห โอ้โห โอเค คนต่อไปครับ เอ๊ะ ฉันคือหมีนะ อร่อยมากเลยเพื่อน ต่อไป คนที่อายุเยอะที่สุดในเหล่าทีมงานครับผม ใครครับ รุ่นสมิธเอิญเลยเหรอ โอ้โห นี่ครับผมเนาะ นี่ ของอร่อยเยอะเพียบเลยอ่ะ นะ น่าลองเอาไปแบ่งนะเนี่ย โอ้ย ของอร่อยเพียบเลยอ่ะ กินกันเถอะ อร่อย